你好新年快乐สวัสดีปีใหม่นักเรียนทุกคนนะคะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง แล้วก็สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านค่ะอ่ะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องเดือน สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องสัปดาห์หนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวัน สัปดาห์ภาษาจีนออกเสียงว่าอะไรคะซิงชีวันจันทร์ 星期一วันอังคาร 星期二วันพุธ 星期三วันพฤหัสบดี 星期四วันศุกร์ 星期五วันเสาร์ 星期六วันอาทิตย์ 星期天นะคะ ยากไหมอ่าไม่ยากใช่ไหมคะสำหรับสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนเรื่องเดือนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทบทวนเรื่องเดือนนะคะสำหรับนักเรียนชั้นป สอง สำหรับนักเรียนชั้นป หนึ่ง นะคะให้ตั้งใจนะคะแล้วก็เวลาที่เราซื้อพาออกเสียงนักเรียนก็ต้องออกเสียงตามเราซื้อนะคะอาจจะมีชั้นป สองทับสาม นะคะที่เขียนแล้วแต่ว่าเขียนถึงเดือนที่หกก็คือเดือน มิถุนายนให้เรียนเขียนต่อลงในสมุดของตัวเองนะคะ สำหรับชั้นป สองทับหนึ่งแล้วก็ สองทับสองนะคะอ่ะเราจะมา ทบทวนกันนะคะ อ่า วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องเดือน เดือนภาษาจีนออกเสียงว่าเย่ เย่ออกเสียงตามเราซื้อนะคะเย่ เย่ หนึ่งปีมีกี่เดือนคะนักเรียนหนึ่งปีมีสิบสองเดือนไม่ยากเลยนะคะไม่เหมือน ไม่ยากเลยค่ะเหมือนกับสัปดาห์วันจันทร์เลขหนึ่งใช่ไหมคะสำหรับเดือนเราซื้อให้เดือนมกราคมเป็นเดือนที่หนึ่งนะคะกุมภาพันธ์เดือนที่สองมีนาคมเดือนที่สามเมษายนเดือนที่สี่ พฤษภาคมเดือนที่ห้ามิถุนายนเดือนที่หก กรกฎาคมเดือนที่เจ็ด สิงหาคมเดือนที่แปด กันยายนเดือนที่เก้า ตุลาคมเดือนที่สิบ เดือนพฤศจิกายนสิบเอ็ดเดือนธันวาคมสิบสองอ่ะนักเรียนนับให้นักเรียนลองนับเลขหนึ่งถึงสิบสองภาษาจีนดูสิคะ เลขหนึ่งอี เลขสอง二เลขสาม三เลขสี่四เลขห้า五เลขหก六เลขเจ็ด七เลขแปด八เลขเก้าจิ๋ว เลขสิบ十สิบเอ็ด十一สิบสอง十二อ่ะสำหรับวันนี้ เราซื้อจะพาออกเสียงทั้งสิบสองเดือน มาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ ถ้าเราซื้อบอกให้นักเรียนออกเสียงตาม นักเรียนก็ต้องออกเสียงตามเราซื้อนะคะ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ อ่าสำหรับเดือนที่หนึ่งก็คือเดือนมกราคม มกราคมเราซื้อให้เป็นเลขอะไรคะ นี่เลขหนึ่ง เลขหนึ่งภาษาจีนออกเสียงว่าอี ให้นักเรียนออกเสียงตัวเลขของเดือนนั้น แล้วก็ตามด้วยคำว่าเย่เย่หมายถึงเดือน อีกฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้นักเรียนออกเสียงตัวเลข แล้วก็ตามด้วยคำว่าเย่ เลขหนึ่งเราซื้อให้เป็นเดือนมกราคม เลขหนึ่งภาษาจีนออกเสียงว่าอี อีเย่หมายถึงเดือนมกราคมออกเสียงตามเราซื้อนะคะ อีเย่ อีเย่ เดือนมกราคมค่ะ ต่อไปเดือนกุมภาพันธ์เราซื้อให้เป็นเดือนที่สองเลขสองภาษาจีนออกเสียงว่า เออ เออ ออกเสียงเออเย่หมายถึงเดือนกุมภาพันธ์ค่ะออกเสียงตามเราซื้อนะคะ เออเย่ เออ เย่ เดือนอะไรคะเดือนกุมภาพันธ์เก่งมากๆค่ะ อ่าเดือนต่อมาเดือนมีนาคมเดือนที่สามเดือนที่สามภาษาจีนออกเสียงว่าซานเย่ ซานเย่ ออกเสียงตามเหล่าซือนะคะ ซานเย่ ซานเย่ เดือนมีนาคมค่ะ ต่อไปเดือนเมษายนเราซื้อให้เป็นเดือนที่สี่เดือนที่สี่ภาษาจีนออกเสียงว่าซื่อเย่ ซื่อ เย่ ออกเสียงตามเหล่าซื้อนะคะซื่อเย่ ซื่อเย่เดือนเมษายนค่ะ ต่อไปเดือนพฤษภาคมเดือนที่ห้าเลขห้าภาษาจีนออกเสียงว่าอู่ อู่อะไรคะ อู่เย่หมายถึงเดือนพฤษภาคมออกเสียงตามเหล่าซื้อนะคะ อู่เย่ อู่ เย่เดือนพฤษภาคมค่ะ ต่อไปเดือนมิถุนายนเราซื้อให้เป็นเดือนที่เท่าไหร่เลขอะไรคะอ่าสัญลักษณ์เลขหกภาษาจีนอ่าเลขหกลิ่วลิ่วอะไรคะลิ่วเย่ลิ่วเย่เดือนมิถุนายนอ่ะก็เหล่าชุดชัวออกเสียงตามเหล่าซื้อนะคะลิ่วเย่ลิ่วเย่หมายถึงเดือนมิถุนายน ต่อไปค่ะเดือนกรกฎาคมเราซื้อให้เป็นเลขสัญลักษณ์เลขอะไรคะอ่าสัญลักษณ์เลขเจ็ดนั่นเองเลขเจ็ดภาษาจีนออกเสียงว่าชีชีแล้วตามด้วยคำว่าเย่ชีเย่หมายถึงเดือนกรกฎาคมออกเสียงตามเราซื้อนะคะชีเย่ชีเย่เก่งมากๆเลยค่ะต่อไปเดือนสิงหาคมสัญลักษณ์เลขอะไรเอ่ยสัญลักษณ์เลขแปดเลขแปดภาษาจีนออกเสียงว่าปาเย่ปาเย่ออกเสียงตามเราซื้อนะคะปาเย่ปาเย่เดือนสิงหาคมค่ะต่อไปเดือนกันยายนเดือนที่เท่าไหร่สัญลักษณ์เลขอะไรคะสัญลักษณ์เลขเก้าเลขเก้าภาษาจีนออกเสียงว่าว่าจิ๋วจิ๋วภาษาจีนจิ๋วหมายถึงเลขเก้าจิ๋วอะไรคะจิ๋วเย่จิ๋วเย่หมายถึงเดือนกันยายนออกเสียงตามเราซื้อนะคะจิ๋วเย่จิ๋วเย่หมายถึงเดือนกันยายนเก่งมากๆเลยค่ะไปเดือนต่อไปเดือนตุลาคมตุลาคมเราซื้อให้เป็นเลขเลขอะไรคะสัญลักษณ์เลขอะไรอ่าสัญลักษณ์เลขสิบเลขสิบภาษาจีนออกเสียงว่าฉือฉือแล้วเดือนตุลาคมภาษาจีนออกเสียงว่ายังไงฉือเย่ฉือเย่ออกเสียงตามเราซื้อนะคะฉือเย่ฉือเย่เดือนตุลาคมค่ะต่อไปนะคะเดือนพฤศจิกายนเดือนที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดภาษาจีนออกเสียงว่าอะไรคะสิบหนึ่ง十一十一แล้วตามด้วยคำว่า月十一月十一月หมายถึงเดือนพฤศจิกายนอาออกเสียงตามเราซื้อนะคะ十一月十一月เก่งมากๆเลย เดือน อ่ะเดือนสุดท้ายนะคะสำหรับวันนี้ เดือนสุดท้ายก็คือเดือนอะไรคะที่ผ่านมาเมื่อกี้ ก็คือเดือนธันวาคม ธันวาคมภาษาจีนออกเสียงว่า十二月十二月ก็คือเดือนธันวาคมออกเสียงตามเราซื้อนะคะ十二月十二月เดือนธันวาคมอ่าสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราซื้อให้มีการบ้าน การบ้านสำหรับชั้นพี่ป สอง ก่อนอ่าสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะให้นักเรียนออกเสียงทั้ง สิบสอง เดือนภาษาจีนนะคะอ่าแล้วก็นักเรียนชั้นป สองทับสามนักเรียนเขียน ให้ครบทั้ง สิบสอง เดือนนะคะ เขียนให้เรียบร้อย แล้วก็ ชิ้นที่หนึ่งก็คือให้เขียนให้เรียบร้อยสำหรับ ชั้นป สองทับหนึ่งแล้วก็สองทับสองนักเรียนเขียนแล้วให้นักเรียนอัดคลิปวิดีโอ ส่งหลักซื้อนะคะ ตาม คิว อาร์ Code ตรงนี้เลย แล้วก็สำหรับนักเรียนชั้นป สองทับสามนักเรียนเขียนให้เรียบร้อย เขียนให้เสร็จทั้ง สิบสอง เดือน แล้วก็ส่งให้แล้วก็อัดคลิปวิดีโอส่งมาให้เราซื้อทาง คิว อาร์ Code สำหรับนักเรียนชั้นป หนึ่ง นะคะนักเรียนเขียน ทั้ง สิบสอง เดือนลงไปในสมุดภาษาจีนของตัวเองนะคะ แล้วก็อัดคลิปวิดีโอส่งหลักซื้อ นะคะ อ่ะ น้องป หนึ่ง มีกี่ชิ้นคะ มีสองชิ้นงานก็คือเขียน เดือนลงในสมุดของตัวเอง แล้วก็อัดคลิปวิดีโอส่งมาให้เราซื้อตาม คิว อาร์ Code ตรงนี้เลย แล้วก็ชั้นป สอง ก็มีสองชิ้นสำหรับนักเรียนที่เขียนยังไม่เสร็จ ก็เขียนให้เสร็จ เขียนเสร็จแล้วนักเรียนอัดคลิปวิดีโอแล้วก็ส่งมาให้เราซื้อตาม คิว อาร์ Code ไลน์ตรงนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้เราซื้อขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย